โอ้ย อากาศร้อนแท้น้อ อาบน้ำสองสามรอบแล้ว ทำไมมันร้อนแท้ พี่น้องเอ้ย โอ้ย ร้อนคัก กินกาแฟก่อน กินกาแฟแก้ร้อนก่อนเด้อ ฝนตกเมื่อคืนยังแฮงเลยเด้ ว่าจะอยากกินต้มอึ่ง ก็โอ้ ไปส่องก็บ่ได้อึ่งเนาะ โอ้ย ร้อน ร้อน กินกาแฟก่อน พี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้เป็นไงเมื่อวานเนี่ย มีโชคบ่ <laughs> อยากหัวเนาะ เออ หัวแล้วอยากหัว กินกาแฟดีกว่า โอ้ย ยายสิเล่าให้ฟังเด้อ เมื่อวาน เป็นจั่งใดเมื่อวาน มีโชคบ่พี่น้อง มีโชคบ่ หมานบ่เมื่อวานนี่ ลางคนว่าหมานอยู่ยาย เออ ถ้าหมานก็โมทนานำเด้อ <laughs> โมทนานำเด้อ ถ้าหมาน โอ้ย คักเนาะ สากไปสากมาเนาะพี่น้องเอ้ย จักสิสากเฮ็ดหยัง มาตำตึกโลดเป็นหยัง โอ้ย ว่าแล้วอยากหัวเนาะ ขี้คร้านอยากหัวแล้วล่ะ กินกาแฟดีกว่า แก้เครียด โอ้ย ค่อยยังชั่วเนาะพี่น้อง ค่อยยังชั่ว กินกาแฟ มีแฮงดีกว่า เออ เดี๋ยวยายสิเล่าให้ฟังเด้อ ยายกับตาเนาะ ว่าแล้วอยากเล่าให้ฟังเนาะ อันตากับยายเนาะ มีอาชีพเหมือนแต่ก่อนน่ะ ขายกล้วยทอด <laughs> ขายกล้วยทอด กล้วยทอดนะ เออ ขี่รถตะล่อนตะล่อนไปกับตาเนาะ ไปขาย เออ ไปตามถนนหนทางไปเรื่อยๆ ไปเลาะเขาเลาะตีนเขาเลาะไปเรื่อยๆ โอ้ย ก็ขายยากขายซาเนาะ เออ ไปหม่องหนึ่ง เออ บัดทีนี้ ไปพู้นทางเขา บัดตอนกลับเนาะ มันบ่มีไผซื้อกลับมา มันเปลี่ยวเนาะ ทางมันเปลี่ยว เออ ทางเลาะตีนเขามันเปลี่ยวเนาะ ยายกับตาก็ขี่รถมาเรื่อยเนาะ ขายกล้วยทอด ตา ตา ทางคือเปลี่ยวแท้ ยายว่า เป็นตาย้านเนาะ โอ้ย สิบ่ย้านหยังยาย ตาเพิ่นว่านะ เพิ่นเล่า ขับไปขับมาพี่น้องเอ้ย รถปิกอัพมันมาจอดชูดอยู่ข้างหน้าคันหนึ่ง มาดักหน้าเลยเด้ เออ รถปิกอัพมันมาดักหน้า อู้ ยายก็ใจบ่ดีแล้วเนาะ ตาเป็นคนขับ ยายก็นั่งอยู่ "โอ้ย ตา ตา มันรถไผมาจอดอยู่ข้างหน้าเฮา" ว่าซั่น "รถไผ" "เออ ยาย ยาย ใจดีๆ ไว้ อย่าปาก อย่าปาก" เพิ่นว่า จักหน่อยหนึ่งมันเปิดประตู มันจอดปุ๊บ มันเปิดประตูพรึบออกมา เออ มันก็ลงมาถึง มันถามว่า "ยาย ยาย ขายดีไหมครับ ตากับยายขายดีไหมกล้วยทอด" "อ๋อ พอได้อยู่จ้า" ว่าซั่น <laughs> อุ้ย ข้อยยังซั่ว ถามดีเด้ ยายกับตานึกว่าเพิ่นสิลงมาเฮ็ดหยังเนาะ เออ นี่ เป็นยังไง ขายดีไหมตากับยาย "เอา พอได้อยู่จ้า" ยายก็เลยพูดอย่างเพราะเด้ เออ จักหน่อยเพิ่นก็บอกว่า "ตา ยาย ผมเหมา เอาจัก 10 ถุง" ว่าซั่น ถุงละ 20 อ้าว อู้ เอา จะเอาไปไสน้อนี่ ซื้อไปให้ไผ "ตากับยายเอาไปส่ง ตากับยายเอาไปส่งหน่อยนะ เอาไปส่งที่ปั๊ม" เพิ่นว่า "เอาไปส่งที่ปั๊ม ปตท." เพิ่นนะ เหมาห้าถุง ถุงละ 20 บาท อุ้ย ยายก็ดีใจเด้ ก็นึกว่าเขาจะจอดรถ สิลงมาปล้นมาเฮ็ดหยังเนาะ เออ ตากับยายก็ใจบ่ดีเนาะ จักนั้นว่า "ยาย ยาย ตา ผมขอเหมาสักห้าถุงนะ โอ้ 10 ถุง" เอา 10 ถุงเนาะ 10 ถุงก็ 200 พุ้นเด้ ถุงละ 20 เออ แล้วยายกับตาก็กลับไปทางที่เก่านะ เพิ่นว่า เออ กลับไปทางเก่า เอาไปที่ปั๊มเด้อ เพิ่นน่ะ เอาไปที่ปั๊ม คนงานอยู่ที่นั่น เด็กปั๊ม คนมันหลายเนาะ เออ ปั๊ม ปตท. เนาะ เออ เว้าแล้วก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ เอาไปส่งคนงาน รถมันหลายเนาะ คนงานมันบ่มีเวลากินข้าว เพิ่นว่า ยายเอาไปถึงก็เอาไปให้เลยเด้อ เข้าไปเลยในปั๊ม ว่าซั่น เออ ยายกับตาก็เข้าไป เข้าไปถึง เอากล้วยไปให้เขา โอ้ เขางงเด้ <laughs> เด็กปั๊มเขางง "ตายาย เอามาให้ทำไมเนี่ย" "โอ้ เถ้าแก่เขาสั่ง" ว่าซั่น "เถ้าแก่เขาสั่ง เขาให้ตากับยายเอามาส่ง ใช่ตรงนี้ไหม" "โอ้ โอ้ ใช่ ใช่ ใช่ครับยาย" นะ เออ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ว่าซั่นเด้ เออ โอ้ย สังแม่นดีคักเนาะ เออ ก็นึกว่าเขาสิมาดักอีหยัง มาดักตีดักฆ่าเนาะ สองเฒ่าก็ย้านเด้ บัดใดแท้เขามาเหมากล้วยทอดเอาไปให้คนงาน สังแม่นเพิ่นใจดีคักเนาะ <laughs> ใจดีคัก ยายก็ส่งแล้ว ยายก็กลับไปกลับมาเรื่อยๆ ไปเรื่อย ไปขาย ฮอดหม่องนั้นอีก ฮอดตรง ไปเรื่อยๆ ขายก็บ่ค่อยได้ดอก ไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยวมะระว่าติ เออ ผ่านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนาะ เพิ่นก็ว่า โอ้ กินกาแฟก่อน จิบกาแฟก่อนเด้อ เอ้ย มีแฮง มาเว้าต่อบาดนี้ ตาบัดขี่รถผ่านมาก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนาะ คนนั่งเต็มอยู่หั่น อยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยว เขาบอกว่า ยาย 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 จอด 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 เขาว่า จอดก่อน จอดก่อน ยายก็จอดให้เขาเนาะ เขาไปซื้อกิน ซื้อกินสามถุง อ้าว พอกินแล้ว ยายก็ออกรถไปกับตา ยาย ตา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มันยังอีก เดี๋ยว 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 ตายายมาขายทุกวันนี่ มาทุกวันแหละ บัดทีนี้เพิ่นก็ให้ไปนั่งขายอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวมะระเนาะ ร่มม่วงน่ะ มีโต๊ะให้พร้อม เพิ่นใจดีเด้ ยายก็เลยได้ไปนั่งขายอยู่นั่นประจำ เพิ่นใจดีคักนี่ว่า เจ้าของก๋วยเตี๋ยวร้านไก่มะระเนาะ <laughs> เพิ่นใจดี ตากับยายก็เลยไปนั่งขายอยู่นั่น ขายไปโดนเติบ อีพ่อแม่เอ้ย ก็ขายดิบขายดีอยู่ แต่ว่าขายไปขายมาของมันแพงเนาะ ก็เลยสู้บ่ไหว ตาก็ขับรถบ่ไหว ตาก็มองบ่ค่อยเห็นหุ่ง ก็เลยเลิก บาดนี้ เลิก ตาเอ้ย เลิกซะ บ่ต้องขายดอกตา ขับรถตาก็บ่ค่อยดี ตาลิบหลีลิบหลี <laughs> อยากหัวตา ตาก็อายุหลายแล้วเนาะ โอ้โห แล้วกินกาแฟอีกก่อน เอ้ย <laughs> กินไปนำคุยมานำ ขายไปขายมา มันก็ขาดทุนเด้ บาดนี้เนาะ ของมันก็แพง พี่น้องเอ้ย อิหยังก็แพง ขายก็บ่เหลือ โอ้ย เลิกซะบาดนี้ ตาก็บ่ค่อยดี ขับรถก็บ่ค่อยไหวดี โอ้ย เลิกซั่น อยู่บ้านเท่าทุกมื้อ ขายเลาะบ้านก็ขายบ่ได้ มันบ่มีคน มันบ่มีคนมีตังค์ซื้อ พี่น้องเอ้ย ก็เห็นใจอยู่ดอกเนาะ คนมันบ่มีตังค์ซื้อกินเนาะ บางทีขับรถไปเรื่อยๆ ก็เจอขอทานแน่ เก็บให้เขา ตา ยาย ยาย คนขอทาน ยาย เก็บ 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 อ้าว เก็บให้คนขอทานเนาะ ขอบคุณตายาย ขอบคุณนะ โอ้ ใจดีจังเลย เขาว่าเด้ คนขอทานเนาะ ไปบ่ชนะเจอแต่คนขอทาน เก็บให้เขาเลย คนละถุงสองถุง เต็มถุงบ่ลอ อยากให้เขาอิ่มเนาะ <laughs> ขายได้บ่ได้ก็ซ่างมันเถาะ เห็นไผให้หมดสุดทางเด้บัดนี้ <laughs> ย้อนใจดีหลาย สงสารเขาเนาะ เขาบ่มีตังค์ซื้อ เจอหม่องใดให้เขาหมด แจกไปเรื่อย โอ้ ตากับยายจึงมันใจดีครับ เอ้า เสียงไผมาเอิ้นเนาะ เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง เสียงไผมาเอิ้น <laughs> เดี๋ยวไผมาเอิ้นเนี่ย อยู่หน้าบ้าน